สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นกล้าที่เราแยกไว้วันก่อนนะครับ ผ่านมาสี่วันแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดตุลานะครับ อายุก็ได้หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนะครับ อยู่ในกระบะเพาะก็ยังมีนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาแยกอีกนะครับ ก็เหลือเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนะครับ ถาดหลุมนี้ใหญ่ไปหน่อยนะครับ เป็นถาดหลุมหกสิบนะครับ ผ่านมาสี่วันแล้วก็แข็งแรงดีนะครับตอนนี้ พอเราแยกแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตเร็วนะครับ ยิ่งได้แสงดีก็ยิ่งโตเร็วนะครับ รดน้ำทุกเช้านะครับ ถ้าวันไหนทันก็เช้าเย็นนะครับ แต่ตอนเช้าก็พยายามอย่าให้ขาดนะครับ สำหรับการรดน้ำนะครับ ส่วนกระบะนี้ก็แยกไปเมื่อวานนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อายุก็ได้ยี่สิบสองวันนะครับ ชุดนี้เป็นหางกั้งนะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้าที่เอา แยกออกเมื่อวานนะครับ อายุ ยี่สิบสอง วันนะครับ เป็นพันธุ์หางกั้งนะครับ เป็นถาดหลุมขนาด หนึ่งร้อยสี่ หลุมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาออกแดดจัดนะครับ อีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ผมจะเอาไว้เอาไว้ในร่มก่อนนะครับ ให้เขาฟื้นตัวสักนิดนะครับ ชุดนี้ก็อายุน่าจะประมาณสิบกว่าวันนะครับ ที่ทยอยงอกทีหลังก็มีนะครับ ก็มีตายไปพอสมควรนะครับ นี่ก็เพาะวันเดียวกันนะครับ กระบะนี้ก็เพาะวันเดียวกันนะครับ แต่ว่ากระบะนี้จะเพาะตอนเย็นนะครับ จะเพาะช้ากว่าเขานะครับ แล้วก็จะงอกช้ากว่านะครับ แต่ผมดูแล้วว่า เขาโตเร็วกว่านะครับ เป็นดินผสมกับพิษมอสนะครับ ฝั่งละครึ่งนะครับ ผมว่าเมล็ดพันธุ์ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่ทำให้โตเร็วนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นก้านแดงนะครับ เมล็ดมาจากคนละที่กันนะครับ แต่ว่าเขาโตเร็วนะครับ งอกช้ากว่าสองกระบะเมื่อกี้นะครับ แต่โตเร็วกว่าครับ สองกระบะนี้ยังเล็กอยู่เลยนะครับ การได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ ครับไว้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นโตกันบ้างนะครับ สำหรับต้นเสียบยอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงดินแล้วครับ อายุประมาณสามเดือนครึ่งนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ตอนที่เอาต้นมาปลูกนะครับ น่าจะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ ใบขาดนะครับ เป็นตอจากต้นเพาะเมล็ดนะครับ ก็แตกออกจากตอมาอีกนะครับ แต่ผมก็ไม่เด็ดทิ้งนะครับ จะลองปล่อยให้เขาโตดูนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตามีงอกออกมาอีกนะครับ ใบด้านล่างก็แก่นะครับ ใบใหญ่นะครับ ผมสังเกตดูแล้วว่าต้นตอจากต้นเพาะเมล็ดนี่จะโตเร็วนะครับ เพราะว่าเขามีรากสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตอกระทุ่มบ้างนะครับ นี่นะครับ ต้นเสียบยอดตอกระทุ่มนะครับ ผมดูแล้วมีแต่ต้นนี้นะครับที่โตนะครับ เพราะว่ารากเขาน่าจะยัง เดินไม่ดีนะครับ เดือนกว่าแล้วครับ ยังได้แค่นี้อยู่เลยนะครับ ปีก็แตกช้านะครับ ต้นนี้ดีหน่อยนะครับ ใบเริ่มโตแล้วนะครับ ตัวช้ามากครับ เพราะว่าการที่เราขุดเขามานะครับ เราก็ต้องตัดรากเขานะครับ เขาก็ต้องมา เดินรากใหม่นะครับ ทำให้เขาชะงัก การเจริญเติบโตไปพอสมควรนะครับ ผมว่านะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ถอดถุงเลยนะครับ แต่ติดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าการเจริญเติบโตจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันก่อนนะครับ ใบกระทุ่มก็งอกมาแล้วครับ แต่ยังไม่ตัดครับ ปล่อยเขาก่อน ครับ ถ้ามีตอเพาะเมล็ดผมว่าใช้ตอเพาะเมล็ดจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ในการเสียบยอดนะครับ พอเขาติดเขาก็พุ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตอกระทุ่มเราต้องขุดเข้ามานะครับ เขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ช่วงแรกนะครับ นี่ก็เป็นต้นเสียบยอดอีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นตอเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้เป็นก้านเขียวนะครับ ยังไม่ได้ลงดินนะครับ อายุก็สองเดือนกว่านะครับ ส่วนต้นนี้เป็นกิ่งชำนะครับ ชำไว้เขาก็ติดนะครับ แต่ว่าก็ยังจะโตช้านะครับ น่าจะสองเดือนกว่าสามเดือนแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นเพาะเมล็ดนะครับ ครับ สวัสดีครับ